มาชมลาวา ที่ไหลมาจาก ภูเขาไฟนะคะ ลาวาไหลยาวมากเลยนะคะทุกคน ลาวาที่ไหลมานะคะ มาเดินวันนี้ได้มีโอกาสมาชมแล้วก็ มาถ่ายภาพ สวยๆให้ดูนะคะ ของประเทศ Iceland จ้า ประเทศ Iceland ได้เกิด มีลาวาขึ้นมานะคะ ที่ ดับจากภูเขาไฟนะคะ ลาวาประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ1 เดือนเนี่ย เขาได้เปิดโอกาสให้เรามาดูนะคะ เปิดให้เรามา ลาวานี่ไหลทับ ถนนหนทางที่ทางเดิน เขาทำทางให้รถ วิ่งมาดู สมัยก่อนเขามี หินลาวาก่อนมาแล้วนะคะ แล้วก็มี ลาวาเกิดขึ้นมาใหม่ทับ ข้างบนอีกนะคะ ทับ เส้นทางนี้นะคะ เส้นทางที่เขา ให้รถมาจอดดู ตอนสมัยก่อนนะคะ ลาวาอันใหม่ก็เกิดขึ้นมา ก็มาทับ ถนน เขาเพิ่งดับไปจะ ได้1 เดือนกว่าแล้วจ้ะ เราก็ มีโอกาสมาถ่ายทำ วิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะ ว่า Iceland มีลาวา เกิดขึ้น1 เดือนที่แล้วนะคะ นี่ถนน ที่เขา ทางบนข้างบนนั้นมีรถวิ่ง อีกเส้นหนึ่งนะคะ อันนี้อีกถนนเส้นทางเล็กที่เขาไว้ ให้คนขับ มาจอดดูนะคะ จอดดูสมัยก่อน ทีนี้เลยมันมาทับ ลาวาไหลมาทับ ถนนตรงนี้นะคะ เกิดอุบัติเหตุ ทับมาหมดเลยทำให้ ท่อน้ำร้อน แตกนะคะ ทับไหลตับ ท่อน้ำร้อนแตกได้เกิดมี นี่เป็นลาวานะคะ เป็นลาวาที่ไหลมา ให้ทุกคนเราได้ดูนะคะ